สวัสดีครับ พัดลมHATARIครับ สิบแปด นิ้ว รุ่น สิบแปด นิ้วนะครับ รุ่น เอส อี เอส สิบแปด เอ็ม หนึ่ง ครับ เป็นรุ่น สิบแปด นิ้วนะครับ ผมจะทำการ วัดเช็คสวิตช์นะครับ ผมจะทำการเช็คสวิตช์มานะครับ ว่าดีหรือเสียนะครับด้วยมิเตอร์ ดิจิตอลนะครับ การถอดยุ่งยากหน่อยนะครับ ถอดยากนะครับรุ่นนี้ ไม่ใช่ถอดง่ายๆนะครับรุ่นนี้ ตรงนี้เราไม่ต้องไปทำมันนะครับ เราปลดแค่สองล็อกตัวที่ตูดมันก็พอแล้วครับ นอกจากนั้นก็ใช้แรงดันเลยดีกว่า เพราะตรงนั้นไปกดปลดไม่ออกนะ อ่าเราต้องใช้เทคนิคในการปลดออกมา เป็นการถอดที่ยากนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ มันหลายชั้นด้วยนะครับ ตรงนี้ยังมีอีกชั้นหนึ่ง อ่าผมจะตั้งไปที่ย่านโอห์มนะครับ อ่าปรับไปที่โอห์มนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการวัดสวิตช์นะครับ อันนี้ผมปิดไปแล้วนะครับ ยังไม่ได้กดสวิตช์ใดๆนะครับ จะวัดไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่าให้เอาให้จับ อ่าไว้ที่สายสีน้ำตาลนะครับ อ่าที่ขั้วปิดนะครับ ที่สวิตช์ปิดนะครับ ซึ่งเป็นสายไฟ เอ ซี เข้ามาเลยนะครับ สายไฟ เอ ซี จะเข้ามาที่สายสีน้ำตาลนะครับ เมื่อกดสวิตช์มันก็จะต่อไฟ เอ ซี เข้าไปตามเบอร์ต่างๆนะครับ อันนี้ เมื่อกดเบอร์หนึ่งมันจะมีอะไรแลบออกมานะครับสวิตช์มันจะแลบออกมาให้เห็นครับ ปรากฏว่าได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า โอห์มครับ แสดงว่าดีครับ สวิตช์ที่ดีจะต้องได้ประมาณ ศูนย์ โอห์มนะครับ สวิตช์เบอร์หนึ่งผ่านไปแล้วครับ อันนี้ผมกดสวิตช์เบอร์สองครับ เมื่อกดสวิตช์เบอร์สองมันก็จะมีแลบออกมานะครับ มันจะมีเดือยแลบออกมาที่สวิตช์เบอร์สองนะครับ สวิตช์เบอร์สองผมก็จะจิ้มเข้าไปครับ เป็น น้ำตาล น้ำตาลก็คือ เอ ซี นะครับ มันจะต่อเข้ามาที่สายสีม่วงเลยนะครับ สวิตช์เบอร์สองนะครับ
เอาเอาป่ะ
จะได้ประมาณ ศูนย์จุดห้า โอห์มครับ
วันนี้เขาบอก เอาเอาป่ะ
แสดงว่าสวิตช์เบอร์สองก็ดีครับ จากนั้นผมจะลองกดสวิตช์เบอร์สามนะครับ อ่าเดือยสวิตช์เบอร์สามก็จะเลื่อนออกมานะครับ ผมว่าสายสีน้ำตาลกับสายสีแดงก็จะเชื่อมติดกันแล้วนะครับ เมื่อกดสวิตช์สาย เอ ซี ก็จะเชื่อมมาที่สายสีแดงแล้วนะครับ จะได้ประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่งโอห์มนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ได้หนึ่งโอห์มก็โอเคนะครับ อ่า ได้ลดลงมาครับ ประมาณศูนย์
ประเด็นเลย
จุดเจ็ดโอห์ม แสดงว่าสวิตช์นะครับ ดีครับ อ่า สวิตช์ดีแล้วนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
ชอบดู